สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนพฤษภาแล้วนะครับนี่กทมก็ได้ ผู้ว่าคนใหม่แล้วเนาะแล้วก็นะต้องบอกก่อนนะครับวันนี้มีเรื่องงามยามดีเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องไม่ลืมเรื่องของเลขสีมงคลด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องงามยามดีครับวันนี้อ่าถ้าเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายตัวเราครับตัดผมตัดเล็บใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ใส่ชุดใหม่นั่งตำแหน่งใหม่อ่าแน่ไม่นั่งตำแหน่งใหม่เนี่ยวันนี้ได้ฤกษ์ดีเฉยเลยนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าต้องเข้ารับตำแหน่งใหม่ได้หรือเปล่านะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ถ้าบางคนนะครับจะเข้าสมัครงานก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะเข้าไปทำงานนะครับก็ได้นะหรือรับคนเข้าทำงานก็ได้นะครับรวมไปถึงนะฮะเรื่องของ การคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญก็ได้นะครับเปิดป้ายอาคารร้านค้าเปิดกิจการก็ได้แล้วก็เรื่องของการเปิดเฟซใหม่เกิดเพจใหม่หรือว่า ไอ จี ใหม่ Twitter ใหม่นะครับเปิดสมุดบัญชีใหม่นะก็ได้นะแล้วก็หว่านพืชผลิตผลทางการเกษตรนะครับก็ได้ครับบางคนก็จะเอาเอามาใช้ด้วยนะครับสมัยโบราณนี่โอ้โหแบบละเอียดยิบเลยนะในการที่จะหาฤกษ์เกี่ยวกับ ปลูกต้นกล้าปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าตัดพืชผลทางการเกษตรนะครับเพราะว่าเรียกว่ามันเป็นอาชีพหลักนะฮะของคนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเขาต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เลือกเลือกสวนไร่นาเจริญรุ่งเรืองเต็มที่เหมือนกันนะฮะในสมัยโบราณเนาะโอเคครับนี่แหละเรื่องราวต่อมานะครับเรื่องของเลขมงคลบ้างนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับคือเลขสามนะฮะเลขต่อมาคือเลขห้านะครับแล้วก็เลขต่อมาคือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเลขหกครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือเลขหนึ่งนะครับสีที่ถูกโฉลกครับในวันนี้นะครับมีสีเหลืองนะฮะสีต่อมาครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีคือสีน้ำเงินครับสีต่อมาครับคือสีเทานะฮะแล้วก็สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับคือสีเขียวครับส่วนสีที่วันนี้ไม่ค่อยใช้หรือไม่ค่อยดีครับสักเท่าไหร่คือสีแดงนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคแล้วก็มีวงเล็บวันนี้วงเล็บให้อันนะครับ ถ้าต้องเลือกนะครับซ้ายหรือขวาให้เลือกขวาอ่างงๆใช่ไหมไม่รู้แหละบางคนนะฮะถ้ามีเหตุจำเป็นนะว่าจะต้องเอ่อไปซ้ายหรือไปขวานะจำเป็นเนาะถ้าเดินทางก็โอเคให้ไปขวาก้าวเท้าซ้ายหรือขวาให้ขวาอ่าจำไว้นะวันนี้ขวานะครับขวานำนะฮะขวานำนะซ้ายตามวางไปนะฮะนี่แหละคือลองเอาไปใช้นะเดี๋ยวเผื่อคุณจะเกิดเหตุหรือมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะฮะถ้าเรื่องซ้ายหรือขวาให้เลือกทางนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะมีอะไรเฮงๆนะอ่าแล้วก็วันนี้วงเล็บนี้นะฮะถ้าใครค้าขายนะครับวันนี้ดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่ในบ้านของดาวราหูเขาเรียกว่า ถ้าสมัยโบราณเขาเรียกตีหัวเข้าบ้านหรือว่ารีบตีกินนะก็ถ้ายุคปัจจุบันเราก็ให้แบบดู ฟังแล้วซอฟๆสักหน่อยนะฮะก็เหมือนกับค้าขายกันหนึ่งอารมณ์อร่วยข้อสองจัดโปรโมชั่นแบบ กระชากใจนะกระชากใจนะฮะเพราะว่ามันบ้านของดาวราหูไงอ่ามันต้องมีเหลี่ยมนิดหน่อยนะครับนั้นกระชากใจนะแบบเห็นแล้วโอ้โหตาลุกวาวเลยนี่แหละประมาณนี้นะครับหรือว่าค้าขายก็จะจัดโปรโมชั่นหรือว่าลดแลกแจกแถมอะไรก็ได้นะหัวของวันนี้นะฮะประมาณนี้นะครับนี่แหละโอเคเนาะวันก่อนที่เราถามกันถึงเรื่องของโทรศัพท์ใช่ไหมฮะว่าเพื่อนๆใช้โทรศัพท์เครื่องแรกยี่ห้ออะไรกันบ้างเนี่ยผมก็อ่านทุกท่านเลยนะฮะผมก็สรุปได้ข้อนะฮะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะคือโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นี่สามสามหนึ่งศูนย์นี่แหละเห็นเขียนกันมาเยอะที่สุดเลยนะครับเครื่องแรกที่ใช้กันนะฮะนะ แต่แต่ผมไม่ได้ใช้นะผมรู้สึกว่าผมจะซื้อก่อนหน้านั้นเอ่อสัก ไม่กี่เดือนนะครับเพราะฉะนั้นพอสามสามหนึ่งศูนย์ลงมาก็เลยไม่ได้ซื้อฮะเพราะคงไม่ได้ซื้อเพราะมันมันแพงยุคสมัยก่อนแพงเนาะ เนี่ยก็เลยใช้กันเยอะสุดนะฮะแล้วก็เคยใช้ยี่ห้อหนึ่งแต่ไม่ได้ยินชื่อนี้มานานแล้วแต่ผมรู้ปัจจุบันมีปัญหายี่ห้อซีเมนนะฮะไม่รู้ใครเคยใช้ป่ะผมเคยใช้เครื่องหนึ่งนะฮะแต่เห็นเพื่อนๆใช้ผมเออนึกได้ว่าเออเราก็เคยใช้ซีเมนนะยุคปัจจุบันไม่รู้มีอยู่หรือเปล่านะฮะใครที่ทราบเขียนมาบอกมานะฮะซีเมนตอนนี้เขาแปลงร่างเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับหรือเขาไปทำอะไรอยู่เนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับประมาณนี้แหละนะฮะ ก็เนาะโอเคเนาะก็เออแต่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ทานของเผ็ดใครแบบ ทานของเผ็ดไม่ค่อยได้นะฮะท้องมันแสบร้อนช่วงนี้นะไม่รู้เป็นกันหรือเปล่านะฮะมันเป็นวัยเหมือนกันนะบางทีผมก็นึกนะฮะสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้อร่อยกันหรือเปล่านะ สมัยก่อนตอนที่เรียนนะฮะก็จะ เวลาไปกินข้าวเหนียวเขาเรียกว่า ลาบน้ำตกส้มตำนะครับก็จะกินหลังหลังโรงเรียนนะฮะนี่แหละพอสั่งหนึ่งจานแล้วก็เพื่อนประมาณสักสิบคนนะฮะจานก็จานน้อยๆนะจานใหญ่นี่แหละวัวลงปุ๊บพรึบพรึบพรึบนะฮะก็จะแย่งกินกันนะผมว่าส้มตำแบบน่าอร่อยนะแล้วก็พริกรู้สึกว่าใส่ทิ้งเป็นสิบเม็ดเลยเนาะ สิบ สิบสองเม็ดประมาณนี้นะครับเป็นกำอยู่เลยนะเพื่อนๆกินเผ็ดกันหรือเปล่าเนาะ ใครกินส้มตำ เผ็ดๆเนี่ยพริกกี่เม็ดนะเขียนบอกแล้วบ้างเนาะพริกกี่เม็ดเนาะบางทีมันก็ พอฟังปริมาณความหรือว่าปริมาณของพริกปุ๊บเรารู้ว่าอ๋อถ้าประมาณเนี้ยความเผ็ดเท่าไหร่เนี่ยสมัยก่อนผมทานแล้วก็ได้นะเออแต่เตือนนิดนึงนะฮะว่าใครที่ชอบทานเผ็ดนะฮะแล้ว มีเรื่องปัญหาเรื่องท้องนะฮะก็ให้ทานอาหารที่มีก็เรียกว่าเป็นผักที่เป็นมีเมือกนะฮะยกตัวอย่างพวกกระเจี๊ยบใช่ไหมเวลากระเจี๊ยบมันจะมีเมือกนะฮะอาหารที่เป็นเมือกนะครับจำไว้นะแก้ทาง กระเพาะหรือว่าโรคเกี่ยวกับลำไส้หรือว่าเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขับถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นสมัยโบราณนะฮะทุกอย่างยังมีกระเจี๊ยบนะแล้วก็สังเกตไหมอาหารของต่างประเทศนะครับมันจะมีหลายๆชนชาตินะฮะทั้งภูเขาทั้ง ที่ไหนก็ตามนะก็จะมีกระเจี๊ยบนะครับเป็นหลักเลยสมัยโบราณนี่ก็มีส่วนผสมของกระเจี๊ยบนะครับเขาเอาไว้สำหรับเคลือบกระเพาะเคลือบลำไส้นะฮะมันจะได้มีปัญหาไม่ว่าอาหารคุณทานอะไรก็ตามแล้วถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้ก็โรคกระเพาะหรือว่าเรื่องของลำไส้ทานกระเจี๊ยบนะครับจะนึ่งจะอะไรก็ตามตามสะดวกเรานะครับจะจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้นะเนี่ยแนะนำนะครับโอเคไม่มีอะไรละนะก็เดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะครับเริ่มนะฮะวันนี้ก็เรียกว่าเป็นเริ่มต้นวันใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ตื่นเต้นของคนราศีเมษนะครับมีกิจกรรมอะไรทำเพียบเลยนะฮะแล้วก็เผลอๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในสายงานในระบบงานในวิธีการทำงานในงานเร่งงานด่วนอะไรเยอะแยะหมดด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ครับก็เป็นวันเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เรียกว่าระบบงานหรือว่าการทำงานนะครับหลายๆอย่างที่เราทำอยู่แต่ว่าภารกิจนะฮะที่เราต้องเจอวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องแรกคือคนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับมันมาอีกแล้วนะฮะ ดาวคู่นี้มันอีกอีกนิดนึงนะฮะต้องอดทนนิดนึงเดี๋ยวมันจะอีกสัก สองสาม วันนะครับมันก็จะเริ่มคลี่คลายลงได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มันมีจังหวะนะครับที่เริ่มฟื้นตัวนะครับเดี๋ยวดาวอังคารเขาจะย้ายมาด้วยนะครับทีนี้ครับมันมีมุมดาวนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินนะครับช่วงนี้มีการใช้เงินนะครับปุบปับฉับพลันเยอะมันมีโอกาสที่จะต้องหมุนเงินแบบเร่งด่วนนะครับช่วงนี้นะครับจะบอกว่ามุมดาวนะครับมันมีโอกาสที่จะมีโชคฟลุกๆด้วยนี่เขาว่าโชคฟลุกเป็นได้ทั้งโชคเกี่ยวกับเรื่องงานโชคเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อโชคเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองหรือว่าการเงินแล้วก็โชคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะครับฉะนั้นวันนี้อยากทำอะไรทำเลยนะหรือว่าอยากจะ ดำเนินการเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามที่ คุณตั้งใจนะครับทำได้ทำเลยนะครับถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะ แล้วก็เรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์และช่วงนี้โคจรอยู่ในภพวินาศนะครับวินาศอย่างที่บอกเขาว่ามันคือเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินที่เราไม่คาดคิดด้วยแล้วก็เผลอๆแบบว่ามาแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะฮะดาวพระเกตนะครับโคจรอยู่ในภพวินาศด้วยครับ <laughs> อะไรง่ายๆคือตอนนี้มีดาวถึงสี่ดวงอยู่ในภพวินาศนะฮะฉะนั้นมันหมายถึงเรื่องของเหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นอะไรที่เราไม่คาดคิดมันจะเกิดแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะจัดการและแก้ปัญหาได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ ระมัดระวังเนื้อระวังตัวนะครับโมโหอย่าอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งเคลียร์นะฮะช่วงนี้ ก็เรียกอันตรายอย่างหนึ่งคืออารมณ์เรานะครับวันนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ต้อง save save คืออารมณ์แล้วก็การติดต่อการเจรจาการต่อรองอย่างที่บอกมันจะสำเร็จแต่ว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้คนกวนประสาทหรือว่า ดึงเรื่องให้มันช้าลงก่อนแต่เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะแก้ได้ครับความรักนะฮะตั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักจริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะผมว่ามันเหมาะกับการพบเจอพูดคุยหรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะระบายอยากจะเล่าหรือว่าอยากจะให้เขาช่วยเหลือนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีจัดการเลยนะลุยได้เลยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของเออแต่มีข้อนึงนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะจริงๆมันมันกรุ่นๆนะมันจะมีคนประมาณแบบนี้นะฮะง่ายๆคือแบบถ้ามีคนมาหาหรือมาจีบแล้วสักห้าคนมันก็จะมีคู่อยู่แล้วประมาณ สามถึงสี่ คนอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นก็ ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอ๋ออันนี้ก็นิดนึงระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายด้วยครับแล้วก็ช่วงนี้แฟนอาจจะพูดอะไรที่ไม่ค่อยเข้าหูนะฮะอย่าถือสาความเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้หนึ่งภูมิแพ้ครับสองนะครับเรื่องของการร้อนในข้อสามปวดหลังนะครับคือปวดหลังกับก้นกบครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้คือเรื่องของความดันนะฮะ เวียนศีรษะนะครับแล้วก็คลื่นไส้และก็เจ็บคอนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับในวันนี้นะครับเรื่องของ การงานนะฮะในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่งานยุ่งยุ่งขึ้นนะครับดาวพระจันทร์นะครับโคจรวันนี้ย้ายนะฮะมาอยู่ในราศีกุมนะฮะพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนนะครับเรียกว่าภพสหชะโคจรอยู่ในภพกัมมะนะครับแสดงว่ามันมีเหตุหรือปัจจัยให้หนึ่งนะครับเดินทางปุบปับฉับพลันข้อสองคุณต้องเจอคนหรือว่ามากนักเขาเรียกว่าคนมากหน้าหลายตาหรือว่าจะ มีการปฏิสัมพันธ์นะครับกับคนกับสังคมมากเป็นพิเศษข้อต่อมาครับมันคือมีเรื่องของการจะบอกว่า อะไรที่เราทำวันนี้นะครับมันจะยากขึ้นนะฮะมันอยู่ดีมันก็ยากอยู่ดีมันก็ยุ่งอยู่ดีมันก็มีปัญหาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนงานด้วยนะหรือว่าเปลี่ยนตารางนัดเปลี่ยนตารางงานหรือว่าเปลี่ยนนะครับระบบงานอะไรบางอย่างครับแล้วก็เลยทำให้ในช่วงนี้เราจะสับสนนิดนึงว่าเออตกลงมันยุ่งๆนะครับหรือต้องตัดสินใจยังไงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ พยายามนะฮะ เกณฑ์ในการตัดสินใจครับดูเรื่องข้อมูลนะฮะข้อมูลบ่งชี้ว่าจะต้องตัดสินใจแบบไหนให้เชื่อข้อมูลอย่าเชื่อเซนส์ตัวเองนะฮะช่วงนี้เซนส์ไม่ค่อยแม่น พวกข้อมูลจะแม่นกว่านะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์นะฮะผมพูดถึงบ่อยนะฮะโคจรทับคนราศีพฤษภอยู่นะครับฉะนั้นมันมีเรื่องร้อนใจช่วงนี้มีเรื่องร้อนใจตึงหงิดตึงหงิดนะฮะเดี๋ยวเป็นเรื่องเงินเดี๋ยวเป็นเรื่องงานเดี๋ยวเป็นเรื่องอะไรนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามมีสตินิดนึงนะมันขี้หลงขี้ลืมแล้วไม่ก็คิดอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะฮะฉะนั้นนะครับบทสรุปคือวันนี้งานมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วก็แก้ปัญหาได้แล้วก็ มีดวงการเดินทางหรือว่าจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนนะครับเยอะเป็นพิเศษนะฮะแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากลัวการเงินก็หมุนเงินนะครับพอจะได้ทานอยู่มีเกมวันนี้ซื้อของกินนะฮะแล้วก็ได้ซื้อจะบอกว่าของที่เราชอบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครัวเรือนหรือว่าของเพื่อนอ่าหรือว่างานออกงานอ่านะครับก็เรียกว่ามีการนัดหมายครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะมากนะแต่ว่าเอาจริงก็ไม่ต้องกลัวผมว่ายังหมุนเงินได้ทันนะครับก็ไม่ต้องกลัวจุดนี้แหละต่อมาฮะเรื่องของ เอ่อความรักนี่ ช่วงนี้คนที่ทั้งโสดทั้งไม่โสดนะครับดาวความรักนะครับมันมีเรียกว่าคนโสดก็ดาวดวงหนึ่งนะแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ดาวอีกดวงเพราะฉะนั้นมันเลยแยกข้อ ปลีกย่อยนะครับคนที่โสดนะครับในวันนี้มีเสน่ห์มีคนคุยด้วยแล้วก็ถ้าใครคุยกับใครนะครับช่วงนี้ความสัมพันธ์มันจะลึกซึ้งแนบแน่นยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคนโสดลุยต่อแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าลุยด้วยเช่นเดียวกันนะดาวความรักค่อนข้างเด่นนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรหรือคุยอะไรกันก็โอเคครับอาจจะได้ไปไหนมาไหนหรือปรึกษาหารืออะไรต่างๆนานาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคเรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้ร้อนในเจ็บคอแล้วก็ระวังอาการเป็นหวัดนะครับแล้วก็เรื่องของความดันนะครับช่วงนี้ร่างกายง่ายๆคือไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยบันเทิงสักเท่าไหร่คือไม่ค่อยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของคนที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้คลื่นไส้นะครับเจ็บคอเหมือนกันนะฮะแล้วก็ระวังอาหารเป็นพิษนะครับมันเหมือนกับท้องผูกท้องเสียหรือว่า คลื่นไส้มันเหมือนกับอะไรมวลมวลท้องประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนครับวันนี้เรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานสิ่งใดที่ทำครับวันนี้มันเรียกว่ามีแนวโน้มไปทางที่ดีนะฮะมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่อยากเจอนะครับแล้วก็ทำอะไรในช่วงวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราตั้งใจและต้องการดาวการเงินคือดาวพระจันทร์นะฮะโคจรตอนนี้อยู่ในภพสุภะนะครับมันเป็นเรือนภพที่ ติดต่อคุยหรือเคลียร์สำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้คุยเรื่องผลประโยชน์เคลียร์เรื่องผลประโยชน์นะครับมีแนวโน้มจะสำเร็จนะครับในช่วงนี้มุมดาวการงานนะครับเรียกว่าเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับคือดาวพฤหัสแล้วก็ช่วงนี้มันมีดาวถึงสี่ดวงนะครับอยู่ในภพกัมมะ แปลว่างานมันค่อนข้างยุ่งครับดาวแต่ละดวงมันก็ให้หน้าที่หรือความรับผิดชอบหรือว่ามีความหมายแตกต่างกันเพราะนั้นมันมาถึงสี่ดวงมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะพิเศษนะครับหรือบางทีอาจจะต้องไปทำงานแทนคนอื่นนะครับหรือบางทีอาจจะต้องไป ติดต่องานหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องนะฮะกับคนรอบข้างคนทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นวันนี้มีสติดีๆช่วงนี้มันงงๆหลงๆลืมๆกงกงนักหนานะช่วงนี้คืออีกหนึ่งนะครับดาวประจำตัวของเราด้วยนะฮะที่อยู่คู่ดาวราหูแล้วก็ดาวพุธคือดาวประจำตัวโคจรเขาเรียกโคจร ผิดเพี้ยนนะครับหรือโคจรวิปริตนะครับมันง่ายคือมันช่วงนี้มันแสงใน ในตัวเองมันอ่อนนะครับไม่ใช่หิวแสงนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เรียกว่าทำอะไรแป๊บๆก็เหนื่อยทำอะไรแป๊บๆก็ ปวดหัวแล้วก็มีปัญหานะครับเป็นระยะแต่ข้อดีคือมันแก้ปัญหาได้แล้วก็มันแก้ปัญหาได้สำเร็จแหละข้อดีคือตรงนี้นะครับฉะนั้นนะครับจุดอ่อนคือ เรื่องของงานที่วุ่นวายเยอะแล้วก็มีอะไรที่มึนๆแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยพร้อมจุดแข็งคือไอ้ปัญหาทั้งหลายแหล่เนี่ยมันแก้สำเร็จเนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ การเงินการเงินนะฮะ เติมนิดนึงนะช่วงนี้มันมีโอกาสนะครับที่ได้เงินฟลุกๆหรือว่าคุยเจรจาเรื่องการเงินหรือขายของได้อ่าวันนี้ดีนะเออคนราศีเมถุนช่วงนี้นะครับผมว่ามันมีแนวโน้มครับดาวพระจันทร์นะฮะอยู่ในเรือนดาวราหูครับช่วงนี้อาจจะต้องมีมีเหลี่ยมนิดนึงนะในการที่จะหาเงินหรือว่าในการทำการตลาดนะฮะใครที่ค้าขายวันนี้คุณอาจจะต้องเหมือนกับว่ามีแรงจูงใจเป็นพิเศษหน่อยหรือจัดโปรที่ล่อตาล่อใจล่ออารมณ์พิเศษหน่อยนะครับก็จะสำเร็จแบบอย่างดีเยี่ยมด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับระยะนี้นะผมมองว่าคนราศีเมถุนเนี่ย แม่ความรักมันค่อนข้างจะหวือหวาฉะนั้นอาจจะ มีเสน่ห์ด้วยนะเขาเรียกว่าถ้าใครที่มีคนคุยอยู่ด้วยเดี๋ยวจะมีคนเพิ่มเข้ามานะฮะช่วงนี้มันเรียกว่าความรักมันค่อนข้างจะไหลๆเข้ามาอีกแล้วนะครับแต่บางคนมันเงียบกริบสนิทก็มีนะดวงที่แบบไม่มีคู่เลยเพราะฉะนั้น ดาวจรก็คือแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับอาจจะมีคนที่เข้ามานะครับแต่คุณก็ไม่เอาหรือว่าอาจจะเรียกว่าสนิทเลยคือไม่มีเลยก็มีนะครับแต่ให้รู้ว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์พิเศษนะครับแล้วก็เรื่องคนที่มีคู่มีแฟนความรักดีนะครับในการพูดคุยในการพบเจอในการไปไหนมาไหนด้วยกันนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ท่านที่ สุขภาพร่างกายครับวันนี้คือท้องผูกท้องเสียครับแล้วก็การปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับท่านอยู่ในวัยสวดวงตาครับตาเจ็บตาอักเสบสายตามีปัญหาแล้วก็ร้อนในนะครับโอเคครับต่อมามาดูบทสรุปบ้างนะครับคนราศีเมษนะครับวันนี้เสน่ห์ราศีเมษวันนี้ต้องปากครับปากปากเลยนะครับช่วงนี้ปากปากดีนะฮะปากดีคือยิ้มแย้มแจ่มใสมีคนเชื่อถือแล้วก็เรียกว่าทำอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้มีคนเชื่อฟังก็ได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้การพูดคุยการอ้อนวอนการขอร้องการออดอ้อนเลยก็ตามนะหรือว่าขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือก็ได้นะฮะอะไรก็ได้ที่คุณใช้ปากใช้คำพูดวาจาเนี่ยสำเร็จนะครับแล้วก็ต่อมาเนาะเรื่องของโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนลืมลืมลืมนะฮะเมื่อกี้สักครู่นี้โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับเสื้อผ้าเออเสน่ห์คือเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าวันนี้นะครับคือสีสันสว่างสดใสนะครับเริ่มต้นวันใหม่ สัปดาห์ใหม่นะครับสีสันสว่างสดใสครับแล้วก็ใบหน้าคือปากเลยนะครับเน้นปากจริงๆนะช่วงนี้โห ปากดีมากเลยแหละนะฮะพูดอะไรคนเชื่อแล้วก็คนติดตามหรือว่าจะคน อยู่ดีเหมือนถูกป้ายยานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ลองคุยกับแฟนดินะหรือว่าขอร้องหรือออดอ้อนเลยนิดนึงนะฮะรับรองมีอะไรที่แบบอืมนะไม่ธรรมดาโอเคต่อมาฮะเรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานฮะอย่างที่บอกครับทำอะไรก็ตามรีบทำนะฮะผมอยากให้วันนี้ทำอะไรรีบทำเลยนะหรืออยากทำอะไรให้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาคุกกิ๊กคุกกิ๊กอะไรไปหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็แก้ปัญหาได้แหละก็เป็นเพราะมันเป็นวันที่ดีนะครับต่อมาชาวราศีพฤษภนะฮะในวันนี้นะครับมันเป็นวันที่เอาเรื่องของเสน่ห์นะฮะคนราศีพฤษภวันนี้เสื้อผ้าครับวันนี้แต่งตัวแบบ ย้อนยุคนิดนึงนะฮะย้อนยุคในที่นี้คือบางทีบางคนบางคนก็อาจจะมีเสื้อผ้าแบบ แบบร่วมสมัยก็ได้นะฮะหรือว่าลายหรือว่าเครื่องประดับอะไรที่แบบย้อนย้อนนิดนึงนะฮะหรือถ้าคิดคิดอะไรไม่ออกใช้ แต่งสีมงคลก็พอนี่เอาประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับคิ้วทรงผมนะฮะหรือสีผมก็ได้ครับวันนี้เอาให้เด่นๆเป็นพิเศษเลยนะครับหรือให้ดูสวยดูเด่นดูเท่ดูสง่าดูอะไรก็ตามนะครับว่าเอานี่แหละดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานสิ่งที่ทำครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีความขลุกขลักนิดนึงมีเรื่องร้อนใจมีอาจจะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแผนงานนะฮะหรือว่าปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางนะครับวันนี้ต้องยืดหยุ่นอารมณ์นิดนึงฮะบางทีคุณตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วก็ต้องไปทำอย่างอื่นแทนเลยคือประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ดาวพุธคือดาวการเงินโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับช่วงนี้มันก็ต้องประคองประคองเรื่องการเงินนิดนึงนะฮะค่าใช้จ่ายโหมันเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็นหรืออาจจะมีบางทีอาจจะต้องมีการเลื่อนนะครับเลื่อนนัดเลื่อนชำระหรือว่ามีคนมาเลื่อนนัดเลื่อนชำระอะไรกับเรานะช่วงนี้ก็วางแผนเรื่องการเงินนะครับเป็นพิเศษหน่อยละกันเด้อต่อมาต่อชาวราศีเมถุนบ้างดีกว่านะครับวันนี้เสน่ห์ราศีเมถุนฮะวันนี้เสื้อผ้าเน้นนะครับทูโทนสองสีเลยครับแล้วก็ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาเช่นเดียวกันครับแต่ว่าดวงตากับผิวนะครับคือมีกลิ่นหอมดวงตาให้แบบโดดเด่นสีผิวให้มีกลิ่นกายให้หอมประมาณนี้ได้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการแล้วก็ เรื่องของ กิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้เป็นวันที่ความรักโอเคนะครับแล้วก็เรื่องของงานยุ่งๆเยอะแล้วก็มีอะไรที่แบบงานแทรกงานด่วนแล้วก็มีงานที่เราไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวการงานจะดูยุ่งๆหน่อยแต่ก็จะค่อยๆแก้ไขเป็นเรื่องๆได้แล้วก็อะไรที่เราเขาเรียกว่าอย่าเชื่อใจใครหรืออย่าเชื่อคำพูดใครนะครับในช่วงนี้มากเกินไปสักหน่อยนึงแล้วก็ช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรพักมันจะงงๆมึนๆตัดสินใจเอ๊ยยังไงมันจะลังเลเนี่ยอารมณ์แบบนี้นะเออของราศีเมถุนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้ามีที่ปรึกษาได้ก็ดีนะครับหรือว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีสมาธิในการทำงานมากเป็นพิเศษนิดนึงแล้วกันเนาะถึงจะรอดพ้นวิกฤตนะครับโอเคไปละนะครับขอบคุณที่ตามมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้ครับกลางคืนนะฮะผมก็อวยพรทุกๆวันให้ให้หลับลึกๆหลับสบายหลับฝันดีมีวันรุ่งขึ้นเสมอนะครับแล้วก็ที่ฟังคลิปนี้นะฮะในช่วงวันจันทร์ขอให้เป็นจันทร์ที่กระจ่างสว่างเต็มที่อะไรที่คิดที่เราตั้งใจให้สำเร็จนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้เสมอฮะสวัสดีครับ